นี่คือน้องตุลา นี่คือน้องธันวา นี่แม่เขา แม่ธันวา แต่ว่าเป็นพี่ของตุลา ตอนที่ตั้งชื่อเขาตุลาก็บ่ได้คิดหยังอะ เพราะว่าเขาเกิดเดือนตุลา ก็เลยตั้งชื่อว่าตุลา เขาเกิดมาได้ประมาณ 3 เดือนอะ แม่เขาก็ป่วย ตายไป เสียคาคอกเลย เขาได้ 3 เดือน ทีนี้เขาก็ยังหิวนมอยู่เนาะ เขายังบ่เซานม ยายก็ไปซื้อนมมาให้เขากิน ไปซื้อนมมาส่งให้เขา เขาบ่กินเลย แต่ยังไงเขาก็บ่กิน เขาได้ 3 เดือนกว่า บัดนี้ธันวานั่นไปกินนมแม่นะ แม่เขานะ เพิ่นนี่ก็อยากกินนมคือกัน หิวนม แต่ว่าแม่เจ้าของตายแล้ว ไปคุมดูดนมอ้าย อ้ายก็ยันออก บ่ให้ดูด บัดนี้เขามีอ้ายผู้ชาย อ้ายตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง มันไปดูดหำอ้าย อ้ายเพิ่นยื่นให้ดูด น้องดูดเสย ย้านเขาบ่รอด แต่ว่ากินหญ้าเก่งเก่ง 3 เดือนนี่เล็มหญ้าแบบ บัดนี้ไปเห็นข่าวอันช้างตุลาตายเนาะ โอ้ มันนึกถึงควายเจ้าของก็ชื่อตุลาคือกัน รอดบ่น้อข้อย ย้านเขาบ่รอด แต่เขาก็เล็มหญ้าดี กินหญ้าดี เลี้ยงไปเลี้ยงมา เอา เขาก็ใหญ่ เขาก็ดูดนมอ้ายอยู่ประมาณ 3 เดือนละ ก็เลยมาเอาอ้ายเขาออกไป อ้ายเขาออกไปเขาก็เหงาหงอย เพราะว่าไปใกล้ตัวนั้นบ่ได้นะ ตัวอ้ายตัวแม่นั่น เขาซน ก็ย่างหงอยๆ หากินอยู่ตัวเดียว สัตว์เนาะ เขาบ่ได้กินนม เขาก็ดิ้นรนหากินหญ้า เขากินหญ้าเก่งเก่ง แต่ก็เลี้ยงเขามา ไปเห็นข่าวว่าช้างตุลาตายละ เอ้า ก็บ่ตั้งใจว่าสิตั้งชื่อตุลาเด้ เพราะอีกเขาเกิดเดือนตุลาก็เลยตั้งชื่อ แต่ก็รอดฮอดมื้อนี้พี่น้อง เขาก็กินหญ้าเก่ง เลี้ยงง่าย เลี้ยงแล้วก็ฮักเขาเนาะ ตอนนี้ราคามันตกหมด ทั้งงัวทั้งควาย แต่ก็เลี้ยงอยู่ เพราะว่าเลี้ยงมาแต่พัดใดเนาะ เป็นลูกชาวนาเฮาอะ เขาก็ใหญ่แล้วบัดนี้ เขาเชื่องเชื่อง ตุลา น้องตุลา กินหญ้าหลายลูก ใหญ่ไวๆ เลี้ยงแล้วก็ฮักเขานะ อยู่สามตัว